ทับจุดที่ถล่มครับ จะเลื่อนมาข้างหน้าครับท่านครับ งานก่อสร้างก็ต้องเดินหน้าต่อไป พอดีเราได้ที่เช่าที่รถไฟต่อด้านหน้าอีก 4 ไร่ จะไม่สร้างทับจุดที่ถล่มครับ จะเลื่อนมาข้างหน้าครับท่านครับ งานก่อสร้างก็ต้องเดินหน้าต่อไป พอดีเราได้ที่เช่าที่รถไฟต่อด้านหน้าอีก 4 ไร่ จะไม่สร้างทับจุดที่ถล่มครับ จะเลื่อนมาข้างหน้าครับท่านครับ งานก่อสร้างก็ต้องเดินหน้าต่อไป พอดีเราได้ที่เช่าที่รถไฟต่อด้านหน้าอีก 4 ไร่ จะไม่สร้างทับจุดที่ถล่มครับ จะเลื่อนมาข้างหน้าครับท่าน ทับจุดที่ถล่มครับ จะเลื่อนมาข้างหน้าครับท่านครับ งานก่อสร้างก็ต้องเดินหน้าต่อไป พอดีเราได้ที่เช่าที่รถไฟต่อด้านหน้าอีก 4 ไร่ จะไม่สร้างทับจุดที่ถล่มครับ จะเลื่อนมาข้างหน้าครับท่านครับ งานก่อสร้างก็ต้องเดินหน้าต่อไป พอดีเราได้ที่เช่าที่รถไฟต่อด้านหน้าอีก 4 ไร่ จะไม่สร้างทับจุดที่ถล่มครับ จะเลื่อนมาข้างหน้าครับท่านครับ งานก่อสร้าง